วันนี้เราพามาปักสมอที่หาดสวนสน
ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ระยองบ้านเพนะครับ ที่ สวนพฤกษาศาสตร์บ้านเพนะครับ เราจะมากางเต็นท์กันที่นี่นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลองติดตามชมกันได้เลยว่ามีอะไรเด็ดๆบ้างสำหรับที่นี่นะครับ รอ ชมกันในฉบับเต็มครับผม
นะ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ เป็น ศูนย์ราชการนะครับของหาดสวนสนนะครับ ก็จะเป็น ตรงสวนพฤกษาศาสตร์บ้านเพนะครับ ก็เดี๋ยวเรา วันนี้เราน่าจะกางเต็นท์กันที่นี่นะครับ ซึ่งวันนี้เรามาเย็นละ เดี๋ยว ขอหาสถานที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ ซึ่ง ที่นี่นะครับก็ มีพื้นที่สำหรับ ประชาชนนะครับ สามารถเข้ามาใช้บริการกางเต็นท์ได้นะครับ เดี๋ยวค่าบริการเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนึงครับว่าค่าบริการ เป็นยังคิดยังไงนะครับ เดี๋ยว ขอหาสถานที่กางเต็นท์ก่อนครับ ก็ ลานช่วงนี้ก็สามารถกางได้ทั้งหมดนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น ลานติด ถนนนะครับ ด้านหน้ามองเห็น ทะเลเลยนะครับ ก็แต่ว่ามีถนนกั้นอยู่นะครับ ต้องเดินข้ามถนนไปถึงจะถึง ทะเลนะครับ ใช่ฮะ ส่วน ถัดไปนู้นก็จะเป็นมี เซเว่นมีโลตัสนะครับ มี ร้านสะดวกซื้อเยอะแยะนะครับ ฝั่งนู้น ไม่ต้องกลัวอดนะครับ ก็ เดี๋ยวเราขอหาที่กางเต็นท์ก่อนก็จะเป็นบริเวณที่เรา เลือกที่จะปักสมอนะครับ ก็จะ เป็นลานหญ้าสีเขียวนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นชายหาดแต่ก็จะมีต้นไม้ที่เป็นสวนหย่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะกางบริเวณ นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเลือกกางเต็นท์ครับ ตอนนี้เราได้กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จุดนี้จะ ค่าบริการคนละ50 บาทนะครับ ต่อคนต่อคืนนะแต่ก็ สะดวกสบายครับมีห้องน้ำมีไฟให้พ่วงนะครับ เนาะอันนี้ เราได้กางเรียบร้อย นะครับ เราเลือกโซนนี้นะครับ ก็รถสามารถจอดได้ข้างเต็นท์เลย สามารถเอาของลงได้สะดวกสบายครับ สำหรับวันที่คนไม่พลุกพล่านนะครับอันนี้ก็พอมีเพื่อนสมาชิกอยู่ประมาณสัก 5-6 หลังเหมือนกันครับ แล้วก็ นี่ครับ ด้านหน้าเต็นท์เราก็จะติด ทะเลเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด ที่เรากางเต็นท์นะครับ ก็คือป่าในเมืองนะครับ สวนพฤกษาศาสตร์บ้านเพนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องน้ำกันห้องน้ำจะมี2โซนนะครับก็คือตรงนี้นะครับที่ภาพจับได้เนี่ย1นะครับแล้วก็ เลยศาลาตรง ผ้าใบสีเขียวนู่นอีก1นะครับ2จุดเดี๋ยวเรามาดูจุดนี้ก่อน นะครับ นะตรงนี้นะครับก็คือ ห้องอาบน้ำนะครับก็จะเป็น นะครับห้องอาบน้ำมี2ห้องนะครับ นี่นะครับห้องอาบน้ำ ครับ ก็จะมี ให้บริจาคนะครับแล้วก็ ถัดมานะครับ ถัดมาจะเป็นโซนของ ห้องน้ำนะครับ ห้องนี้กลายเป็นห้องอาบน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ทั้งสองห้องนะครับจะเป็นคล้ายกัน ห้องน้ำนะครับเป็นแบบตักลาดเอานะครับ เป็นแบบ ใช้ขันตักเอานะครับทั้งสองห้อง แยกห้องน้ำชายหญิงนะครับด้านนั้นเป็นห้องน้ำหญิง ด้านนี้ห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมีด้านนอกเลยก็จะเป็น อ่างอาบน้ำแบบตักลาดแบบโอเพนนะครับเปิดโล่งเลยแล้วก็ เข้ามาด้านในนะครับ นี่ครับก็จะมีอ่างล้างหน้าให้นะครับ ชักโครกนะครับ มีโถฉี่นะครับก็มีแบบห้องแบบ ชักโครกกับห้องแบบนั่งยองนะครับ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้แล้วห้องน้ำ โซนนี้น่าจะเป็น ห้อง สำหรับห้องสุขานะครับเป็นหลักนะครับ ส่วนโซนที่ผ่านมาเมื่อกี้น่าจะเป็นห้องอาบน้ำนะครับเป็นหลักนะครับ แยกกันนะครับ ตัวนี้ก็จะอาบน้ำอยู่ด้านนอก
เป็นบรรยากาศตรง ชายทะเลนะครับ ของหาดสวนสนนะครับ สวยงามลมเย็นสบายนะครับ ตอนนี้เราได้กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว ก็มาชมบรรยากาศชายทะเลนะครับ
นี่เอาบรรยากาศก่อนเข้านอนมาฝากนะครับ ก็ดูสังเกตจากธงนะครับ ไกลๆนะ ครับ มีเพื่อนสมาชิกมาอยู่หลายเต็นท์เหมือนกันครับ ดูจากใบไม้นะครับก็ลมพัดเย็นดีครับลมเย็น นะครับมีลมถ่ายเท ผู้คนไม่แออัดครับ โอเคสำหรับคืนนี้นะครับก็ฝากไว้ เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบังเกอร์นะครับ ที่ทำให้เราขึ้นลงหาด ไม่ค่อยสะดวกนะครับ แต่เขาจะมีจุด ขึ้นลงให้เป็นจุดๆไปนะครับ อันนี้สำหรับแค่เฉพาะโซนที่อยู่บริเวณศูนย์ราชการนะครับ ก็จะมีบังเกอร์อย่างนี้นะครับ กันทราย ไว้นะครับ แล้วก็จะมีจุดขึ้นลงให้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางขึ้นลงนะครับ ก็จะสูงหน่อยนะครับ แต่ก็ ขึ้นลงได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดนะครับ ของ ชาวประมงที่เพิ่งเอาขึ้นมานะครับ ที่เพิ่งเอา อาหารทะเลขึ้นมาแต่เช้าเลยครับ เช้านี้เราก็ มีโอกาสได้มาเดินที่ตลาดนี้นะครับ ก็ใครที่จะเอาไปทำกินนะครับ ก็สามารถมา เลือกดูที่นี่ได้เลยนะครับ สดๆเลยนะครับ หลังจากเราไปหาซื้อของกินนะครับ ที่ ตลาดชายเลแล้วนะครับ แล้วเราก็มา ตั้งจุดทำกินหรือมานั่งกินกันอยู่ริมชายหาดนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับ ศูนย์ราชการนะครับ ก็บรรยากาศดีมาก สามารถผูกเปลนอนได้นะครับ ก็ สะดวกสบายนะครับ ใกล้ห้องน้ำก็คือศูนย์ราชการนั่นแหละครับ ก็พักผ่อนกัน นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นวันพักผ่อนอีกวันหนึ่งนะครับ ที่วิวและบรรยากาศสวยงามครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจาก ชมวิดีโอกันจนจบนะครับ ก็ผมจะมาสรุป หัวข้อหลักๆให้นะครับ เพื่อ อาจจะได้เป็นข้อในการตัดสินใจนะครับ ข้อหนึ่งเลย ชายหาดที่นี่ มีบังเกอร์บังนะครับ เราไม่สามารถขึ้นลงได้ง่ายนะครับ จะมีจุดขึ้นลงให้ ข้อ2ค่าบริการจุดกางเต็นท์นะครับ 50 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าถูกข้อ3มีที่จุดกางเต็นท์มีปลั๊กไฟ มาอย่างเดียว มีจุดพ่วงไฟให้ครับ แต่ต้องปลั๊กไฟยาวหน่อย แล้วก็ข้อ4นี้เป็นข้อเสีย จุดกางเต็นท์ ที่นี่อยู่ติดริมถนนมีเสียงรถรบกวนนะครับ ก็ อันนี้เป็นข้อที่จะต้อง พิจารณาร่วมนะครับ ว่าจะตัดสินใจมาที่นี่จะ ทนเสียงรถได้ไหมนะครับ ข้อต่อไปสถานที่ ซื้อกินนะครับ มี
ทั้งด้าน บ้านเพก็คือตรง เขาเรียกท่าเรือบ้านเพแล้วก็ตรงจุดขายอาหารทะเลนะครับมีที่ซื้อกินเยอะเลยแล้วก็มีอาหารสำเร็จรูปครับมี ร้านสะดวกซื้อ นี้อันนี้ถือเป็นข้อดีครับใกล้ นะครับพร้อม แล้วก็ยังมีถ้าช่วงสายยังจะมีรถ แม่ค้า ส้มตำมาขายริมหาดอีกนะครับ ก็นี่ถือว่าเป็นข้อดีเลยส่วน เรื่องที่นี่นะครับที่จะต้องเตรียมมาสำหรับการกางเต็นท์ที่นี่หนึ่งเลยที่นี่มีน้องหมานะครับเก็บข้าวของให้เรียบร้อยของกินนะครับ ก็ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะมารื้อค้นได้นะครับแล้วก็ที่นี่สามารถประกอบอาหารได้ที่หน้าเต็นท์เลยนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำให้นะครับก็สะดวกสบายในระดับหนึ่งนะถือว่านี้ก็มีห้องน้ำให้2จุดนะครับแล้วก็ จุดหนึ่ง มีจำนวนห้องที่ ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่ครับก็ลองไปการตัดสินใจกันดูครับ ถ้าไม่มีที่ไหน ก็เลือกที่นี่ไปอีกที่หนึ่งเป็น จุดที่จะมาพักผ่อนในวันว่างๆของเพื่อนๆแล้วกันครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบครับผม ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยว นะครับแล้วก็ติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง SK DIY Camp ด้วยครับขอบคุณครับผม